วันนี้นะพี่ญาจะกินอะไรนะขนมจีนแกงไตปลาที่ตลาดของเราเอง แล้วจะกินให้ดูว่ามันอร่อยแค่ไหนคนไหนอยากลองมาชิมก็มาเลยมาเริ่มแรกต้องมากินนี่ก่อน แกงไตปลา
สาวขายอ่ะ
แกงไตปลาพี่นาที
ไปกินข้าว
นี่ อันนี้เป็นอาหารที่พี่ญาชอบกินนะ นี่แกงไตปลา มะเขือใส่ไป ไปแล้วก็ต้องไปเอาอะไรนะ ไปเอาปลาทอดร้านเพื่อน นี่นะ ปลาสลิดทอดอันนี้อะไร
อันนี้
30หนังไก่
30
หนังไก่ด้วยนะนี่นะเป็นอาหารโปรดของพี่ญาเลยนะ คือต้องกินเนี่ยคือมันอร่อยไปเดี๋ยวไปลองชิมกันแม่จ่ายตังค์ให้เขาด้วย70 บาทยาวเอาไปยาว ค่าไก่กับค่าปลาสลิดมา ไปตามพี่ญาไปกิน อันนี้เป็นอาหารโปรดของพี่ญาเลยนะ มาผักใส่มาหน่อยผัก ชอบกินผัก แล้วก็แวะมาเอาผักตรงนี้นะอันนี้ผักเราเอง
แล้วตรงนี้จุดนี้คือจุดอะไรครับ
จุดชิมน้ำพริก พี่ญาชอบกินแตงกวา พอ ไป
มีจุดชิมน้ำพริกกี่จุดเนี่ย
2 จุด จุดชิมน้ำพริก2 จุดนะมากันเลยนะมาไปกินกัน ไปนั่งกินตรงไหนดี ไปนั่งกินใต้ต้นไม้มา นี่นะ ของโปรดอันนี้นะ เทเลย เนี่ยได้แล้วนี่เทอย่างนี้เลย <laughs> เทอย่างนี้เลยนะ นี่นะ อันนี้กินประจำ ใครมาที่โรงงานเราต้องมากินนะอย่างเงี้ย สุดยอด แกงไตปลาก็หนังไก่ หนังไก่นี่ต้องไปซื้อร้านป๋องนะ ร้านเพื่อนพี่ญาน่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
ว่ามา
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้เนี่ย เป็นของชอบ ให้ดูเนื้อปลา
ยำแพงก็อร่อย แต่น้ำเย็นๆมา2 ขวด
ปลาสลิด ปลาสลิด ดีมาก
แกงไตปลานี่พี่ญากินมาตั้งแต่เด็กแล้ว
มาตั้งแต่เด็ก ชอบทำแล้วก็ชอบกิน หนังไก่นี่เขาสอนสูตรนะ ถ้าใครอยากเรียนนะเขาสอนนะ สอนฟรีไม่เอาตังค์ อร่อยมาก แล้วคนไหนหาซื้อหนังไก่ไม่ได้นะไปซื้อกับเพื่อนพี่ญาได้ เพราะเขาอ่ะ ให้คนอ่ะมาซื้อกับเขาได้เลยเขาไม่เอากำไร สอนฟรีด้วย